พี่น้อง ยะ จ้าพี่น้อง พ่อใหญ่กับพ่อพ่อพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ่นน่ะงามงามพี่น้อง แม่พี่น้องเอ้ย ออกใหม่ๆอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันที่สิบเก้าวันอาทิตย์เด้พี่น้อง เบิ่ง มามื้อใดเขาก็ตื่นเต้นมื้อนั้น พ่อใหญ่ก็มานำอยู่จ้าแต่ว่าเราย่างอยู่เทิงพูนพี่น้อง <laughs> เราบ่ค่อยแข็งแรงเท่าใดแต่ว่าเรามาเป็นหมู่มื้อนี้น่ะ เราลุกได้ พี่น้องนะ ดอกตุ๊บ พี่น้องมึงดูล่ะ ตะมันตะมันนี่พี่น้องเห็ดมันเพิ่งสิออกจ้ะ เห็ดถือกฝน เบิ่งแน่พี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ที่สิบเก้าพี่น้องเอ้ย เห็ดยังออกเสยอยู่ ออกอยู่เด้จ้าเนี่ย ออกใหม่ๆอยู่ อุ้ย ก่อยกับมันคักพุ่นน่ะดอกนึงอยู่ใน ป่าพุ่นน่ะเขาก็เห็นเด้พี่น้อง <laughs> ตาจับเห็ดอีหลี